ลงแล้วจ้าน้ำ ฝรั่งลุงอะท่วมก็ลงไปแล้วนะต้นกล้วยต้นอะไรก็ลงไปหมดแล้ว ก็เดี๋ยวเขาจะมีลอยกระทงที่นี่นะคะเพื่อนๆค่ะลอยกระทง ลงไปแล้วจ้า สวยงามมาก ไปหาลาบกินดีกว่าอยากกินลาบ ไปหาลาบกินกันดีกว่า น้ำลงแล้วนะจะเห็นเลยนะจ๊ะ ดีใจสุดๆ ตอนเย็นพระอาทิตย์จะส่องลงตรงนี้ปีที่แล้วที่ว่ามาส่องจำได้ป่ะ ลงแล้ว ลงแล้ว ลงแล้วจ้าน้ำ ฝรั่งลุงอะท่วมก็ลงไปแล้วนะต้นกล้วยต้นอะไรก็ลงไปหมดแล้ว ก็เดี๋ยวเขาจะมีลอยกระทงที่นี่นะคะเพื่อนๆค่ะลอยกระทง ลงไปแล้วจ้า สวยงามมาก ไปหาลาบกินดีกว่าอยากกินลาบ ไปหา